รัสเซียจบได้ไหมสหรัฐประเมินว่ารัสเซียจบไม่ได้นะครับโดยเฉพาะประธานาธิบดีโจไบเดนเนี่ยนะครับบอกว่าไม่รู้รัสเซียจะจบด้วยวิธีไหนนะครับดูแล้ว รัสเซียจะจบอย่างไรถึงแม้ว่าปูตินจะเป็นนักคำนวณที่ดีแต่การจบเกมนี้จบไม่ง่ายแต่ในเชิงงานสังเคราะห์นะครับจริงๆแล้วรัสเซียจบเกมนี้ไม่ยากเพราะมีบทเรียนจากสงครามโลกครั้งที่หนึ่งบทเรียนในการถอดกลยุทธ์สงครามโลกครั้งที่สอง ในสงครามโลกครั้งที่สามอยู่ที่ว่ารัสเซียจะใช้ยุทธวิธีไหนนะครับตอนนี้ปัญหาของรัสเซียไม่ใช่ครั้งแรกนะครับที่โดนคว่ำบาตรโดนคว่ำบาตรมาหลายต่อหลายครั้งจากฝั่งสหรัฐสหรัฐอเมริกาและฝั่งสหภาพยุโรปถึงแม้ว่าคราวนี้จะเป็นมาตรการที่รุนแรงอย่างที่ไม่เคยมีมาก่อน มีความพยายามจะยึดทรัพย์รัสเซีย นะครับ ยึดเงินทุนสำรองทั้งหมดของรัสเซียเพื่อเป็นของฝั่งสหภาพ สวัสดีครับมาพบกับผมเทอดศักดิ์ จิมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนนะฮะที่รับชมทุกแพลตฟอร์มของสำนักข่าว Vihoknews นะครับวันนี้ประเด็นที่น่าสนใจ เป็นเรื่องราวของการต่างประเทศครับการต่างประเทศวันนี้นะครับสถานการณ์ความขัดแย้งระหว่างสหรัฐอเมริกา กับรัสเซียซึ่งใช้ยูเครนเป็นสมรภูมิตอนนี้ก็สอบบานปลายนะครับมีการประเมินกันในฝั่งของสหรัฐอเมริกาว่าคราวนี้รัสเซียจะจบไม่ลง เริ่มต้นนะครับสื่ออังกฤษตาดีส่องเห็นปูตินใช้ผ้าคลุมเข่าระหว่างพิธีวันเฉลิมฉลองชัยชนะในสงครามโลกครั้งที่สองท่ามกลางรายงานปัญหาเรื่องของสุขภาพ สำนักข่าวเอเจนซี่รายงานว่าสื่ออังกฤษนะครับอ้างรายงานถึงประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูตินเข้าร่วมพิธี วันแห่งชัยชนะ สงครามโลกครั้งที่สองพบว่าผู้นำรัสเซียต้องใช้ผ้าคลุมสีเขียวขี้ม้าคลุมเข่าเพื่อความอบอุ่น สร้างความสงสัยกระเพื่อมขึ้นท่ามกลางรายงานก่อนหน้าที่นะ ออกมาเกี่ยวกับปัญหาสุขภาพและปัญหารุมเร้านะครับเรื่องของโรคสำหรับผู้นำของรัสเซียสภาวะเศรษฐกิจตอนนี้ก็ราคาน้ำมันร่วงลงมาเจ็ดดอลลาร์สหรัฐนะครับดาวโจนส์ดิ่งที่หกร้อยจุดกังวลจีนล็อกดาวน์ทองคำขยับลงหนักเลยทีเดียว ราคาน้ำมันดิ่งลง กว่า ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับและวอลล์สตรีทปิดหนักท่ามกลางความกังวลจีนล็อกดาวน์สกัดการแพร่ระบาดโควิด สิบเก้า และแนวโน้มเฟดปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยขณะที่ทองคำขยับลงหนักสุดในรอบหนึ่งสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับในขณะที่ประธานาธิบดีฝรั่งเศสนะครับมีการดันดับฝันยูเครนเผยต้องใช้เวลาอีกหลายปีนะฮะเป็นสิบปีเลยทีเดียวถึงจะรับ ยูเครนเข้าเป็นสมาชิกของฝั่งสหภาพยุโรป ประธานาธิบดีเอ็มมานูเอลมาครองนะครับของฝรั่งเศสระบุว่าต้องใช้เวลานานหลายทศวรรษ สลับผู้สมัคร หนึ่งหนึ่งนะครับอย่างเช่นยูเครนกว่าจะเข้าร่วมสหภาพยุโรปดังนั้นแนะนำให้จัดตั้งประชาคมทางการเมืองที่ครอบคลุมและมีขอบเขต นอกเหนือจากกลุ่ม อี ยู ขึ้นมาในนั้นก็อาจจะรวมถึงสหราชอาณาจักรดันส่ง นะครับให้อังกฤษเป็นผู้รับผิดชอบในขณะที่ประธานาธิบดีโจไบเดนฟื้นกฎหมายยุคสงครามโลกนะครับเปิดทางสหรัฐอเมริกาส่งมอบอาวุธให้กับยูเครน เร็วขึ้น ประธานาธิบดีโจไบเดนของสหรัฐอเมริกานะครับลงนาม คืนชีพมาตรการสมัยสงครามโลกครั้งที่สองที่เคยใช้สนับสนุนพันธมิตรของอเมริกันสู้รบกับนาซีเยอรมนีเปิดทางให้รัฐบาลเร่งการส่งมอบอาวุธไปยังยูเครนเพื่อทำการช่วยเหลือการสู้รบกับฝั่งของรัสเซียนะครับในขณะที่ลิทัวเนียยุตะวันตกโค่นอำนาจของวลาดาเมียร์ปูตินนะครับเพื่อป้องกันภัยคุกคามจากรัสเซียในอนาคต ทูตสูงสุดของลิทัวเนียนะครับระบุว่าการโค่นประธานาธิบดีวลาดาเมียร์ปูตินลงจากอำนาจคือหนทางเดียวที่จะปกป้องตะวันตกและพันธมิตรจากภัยคุกคามจากมอสโกในอนาคต พร้อมเรียกร้อง สหรัฐอเมริกาและบรรดาพันธมิตรนาโต้หลายชาติแสดงจุดยืนแข็งกร้าวกว่าที่เป็นอยู่ตอบโต้รัสเซียกรณีการรุกรานของยูเครน ในขณะที่ประธานาธิบดีโจไบเดนก็หวั่นว่าวลาดาเมียร์ปูตินอาจจะหาทางจบสงครามในยูเครนไม่ได้ ประธานาธิบดีโจไบเดนแห่งสหรัฐอเมริกาออกมาแสดงความกังวลเกี่ยวกับประธานาธิบดีวลาดาเมียร์ปูตินแห่งรัสเซียอาจจะหาทางจบสงครามยูเครนไม่ได้ ซึ่งตัวเขาเองก็กำลังคิดหาวิธีว่าจะทำอย่างไรต่อไปไบเดนยอมรับว่าปูตินเป็นนักคำนวณที่เก่งมากแต่ปัญหาหนึ่งที่เขารู้สึกกังวลคือ สำหรับผู้นำรัสเซียอาจจะยังไม่มีทางออกในตอนนี้และผมเองก็พยายามคิดอยู่ว่าเขาเราจะทำอย่างไรต่อไปนะครับซึ่งตอนนี้ก็เป็นการเผชิญหน้าในขณะที่ไม่กลัวคำขู่ของรัสเซียนะปรากฏว่าผลโพลชาวฟินแลนด์เปลี่ยนใจหนุนร่วมนาโต้ถึงร้อยละ เจ็ดสิบหกเปอร์เซ็นต์ ประชาชนกว่า สามใน สี่ ของฟินแลนด์สนับสนุนองค์การสนธิสัญญา แอตแลนติกเหนือนะครับที่จะให้ ฟินแลนด์เข้าร่วมตามผลการสำรวจแนวคิดรอบใหม่นะครับหลังจากท่าทีต่อพันธมิตรทหารแห่งนี้ได้เปลี่ยนไป ตามหลังรัสเซียรุกรานยูเครนนะครับในขณะที่คำเตือนเรื่องของประชาธิปไตยปรากฏว่าคนฟิลิปปินส์เลือกลูกชาย เผด็จการมาโกสนะฮะเป็นประธานาธิบดี ลูกชายของเฟอร์ดินานด์มาโกสนะครับ อดีตจอมเผด็จการผู้ล่วงลับของฟิลิปปินส์นะครับคว้าชัยชนะแบบถล่มทลายเลือกตั้งประธานาธิบดีขณะที่ผู้มีสิทธิ์ออกเสียงชาวฟิลิปปินส์เมินคำเตือนว่าการก้าวสู่อำนาจของเขาจะทำให้ประชาธิปไตยที่เปราะบางของประเทศนี้ตกอยู่ในความเสี่ยง ผลการเลือกตั้งในเบื้องต้นได้บทสรุปว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของเฟอร์ดิเนมา เฟอร์ดิเน บองบองนะฮะมาโกสจูเนียร์ได้คะแนนเกือบ สามสิบ ล้านคะแนนมากกว่าเลดิโนเบรโตรนะครับคู่แข่ง มีคะแนนใกล้เคียงที่สุดกว่าเท่าตัวเลยทีเดียวนะครับอีกเหตุการณ์หนึ่งที่น่าสนใจฮะทูต รัสเซียนะครับประจำโปแลนด์สาดสี นะโดนสาดสีและ เละไปทั้งตัวขณะที่วางพวงหลีดวันแห่งชัยชนะ เอกอัครราชทูตรัสเซียประจำโปแลนด์นะครับถูกนักเคลื่อนไหวสนับสนุนยูเครนนำสีมาสาดใส่จนเลอะไปทั้งตัวขณะเดินทางไปวางพวงหลีดเพื่อรำลึกวันชัยชนะที่กรุงวอร์ซอนะฮะเมื่อวันที่ เก้า พฤษภาคมที่ผ่านมานะครับเอกอัครราชทูตรัสเซียประจำโปแลนด์และทูตติดตามได้ถูกโจมตีระหว่าง การวางพวงหรีดที่สุสานทหารโซเวียตกรุงวอร์ซอนะครับโฆษกกระทรวงการต่างประเทศก็ได้มีการแถลงผ่านสื่อ นะเทเลแกรม นี่ก็เป็นอีกครั้งหนึ่งที่พวกนิยมนาซี ได้เผยโฉมออกมาเธอกล่าวนะครับซึ่งก็เป็นการเคลื่อนไหวเชิงตอบโต้ ในขณะที่ ยุน ซุกยอนนะครับสาบานตนเป็นประธานาธิบดีของเกาหลีใต้คนใหม่นะครับแทนคนเก่ายื่นข้อเสนอช่วยฟื้นเศรษฐกิจเกาหลีเหนือนะครับหากยอมปลดนุก ยุนซุกยอนนะครับทำพิธีสาบานตนรับตำแหน่งประธานาธิบดีคนใหม่ของเกาหลีใต้โดยยืนยันว่ารัฐบาลเปิดกว้างสำหรับการเจรจากับเกาหลีเหนือ พร้อมยื่นข้อเสนอจัดทำแผนเพื่อช่วยพัฒนาเศรษฐกิจหากเปียงยางรับรองว่าจะปลดอาวุธนิวเคลียร์ นะครับอีกเหตุการณ์หนึ่งนะครับแพทย์จีนนะครับชี้คุมโควิดเป็นศูนย์ช่วยยื้อเวลาการกระจายวัคซีนพัฒนาตัวยาใหม่ๆที่ปรึกษาด้านการ แพทย์ของจีนได้มีการเปิดเผยนะครับว่ามาตรการคุมโควิด สิบเก้า เป็นศูนย์ยังคงสำคัญยิ่งยวดสำหรับการเอาชนะโควิด สิบเก้า เนื่องจากการยื้อเวลาในการกระจายวัคซีนให้ครอบคลุมประชากรจำนวนมากและการพัฒนา ด้วยยารักษาใหม่ๆ ในเชิงปรากฏการณ์นะครับเราคงเห็นท่าทีของฝั่งรัสเซียนะครับที่เห็นชัดเจนฮะที่มีการเคลื่อนไหวเฉลิมฉลอง ครบรอบ นะครับชัยชนะในสงครามโลกครั้งที่สอง ซึ่งรัสเซียเป็นผู้นำส่วนหนึ่งในการเอาชนะสงครามโลกครั้งนี้ นะครับในขณะที่สหรัฐอเมริกาใช้วันเดียวกันนะเป็นการลงนามใช้กฎหมายที่เกี่ยวข้องกับสงครามโลก เพื่อนะครับที่จะส่งอาวุธยุทโธปกรณ์ไปสนับสนุนยูเครนให้ มากขึ้น ในขณะที่ทูตนะครับของรัสเซียในโปแลนด์ก็ถูกสาดสีในขณะที่ผลโพลก็กลับมายั่วยุปรากฏว่าฟินแลนด์ ประชาชนส่วนใหญ่นะสามในสี่ก็สนับสนุนที่จะให้โปแลนด์เข้าร่วมกับนาโต้นะครับเพื่อต่อต้านรัสเซียและเพื่อทำการต่อต้านจีนเป็นสำคัญและประเด็นที่น่าสนใจไปมากกว่านั้นสถานการณ์ตอนนี้ขมึงตึงเกลียวมากขึ้นแต่ละส่วนก็ยกหมัดหนาขึ้นแต่ในเชิงงานสังเคราะห์น่าสนใจครับ ในเชิงงานสังเคราะห์นะครับหากนำหลักยุทธศาสตร์การเมืองการปกครองนะครับมาเปรียบเทียบมาวางแล้วเราจะเห็นว่าในเชิงสถิติคือวันที่หนึ่งนะครับวันที่หกวันที่สิบหกวันที่ยี่สิบห้า พฤษภาคมพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ซึ่งผมเคยเรียนหุ้นส่วนไว้นะครับปัญหาจะเกิดจากปัจจัยภายนอกเป็นสำคัญ ตอนนี้เราคงเห็นชัดเจนฮะปัจจัยภายนอกกำลังเป็นประเด็นสำคัญเลยโดยเฉพาะสงครามในยูเครนที่กำลังบานปลาย นะครับรัสเซียจบได้ไหมสหรัฐประเมินว่ารัสเซียจบไม่ได้นะครับโดยเฉพาะประธานาธิบดีโจไบเดนเนี่ยนะครับบอกว่าไม่รู้รัสเซียจะจบด้วยวิธีไหนนะครับดูแล้ว รัสเซียจะจบอย่างไรถึงแม้ว่าปูตินจะเป็นนักคำนวณที่ดีแต่การจบเกมนี้จบไม่ง่ายแต่ในเชิงงานสังเคราะห์นะครับจริงๆแล้วรัสเซียจบเกมนี้ไม่ยากเพราะมีบทเรียนจากสงครามโลกครั้งที่หนึ่งบทเรียนในการถอดกลยุทธ์สงครามโลกครั้งที่สอง ในสงครามโลกครั้งที่สามอยู่ที่ว่ารัสเซียจะใช้ยุทธวิธีไหน นะครับตอนนี้ปัญหาของรัสเซียไม่ใช่ครั้งแรกนะครับที่โดนคว่ำบาตรโดนคว่ำบาตรมาหลายต่อหลายครั้งจากฝั่งสหรัฐสหรัฐอเมริกาและฝั่งสหภาพยุโรปถึงแม้ว่าคราวนี้จะเป็นมาตรการที่รุนแรงอย่างที่ไม่เคยมีมาก่อน มีความพยายามจะยึดทรัพย์รัสเซีย นะครับ ยึดเงินทุนสำรองทั้งหมดของรัสเซียเพื่อเป็นของฝั่งสหภาพยุโรปและก็อ้างว่าเงินสำรองเหล่านั้นจะเอาไปทางการฟื้นฟูยูเครนซึ่งลักษณะเช่นนี้สหรัฐอเมริกาเคยทำมาก่อน นะครับกับอัฟกานิสถานมาหยกหยกยึดเงินก็เฉยๆเนี่ยนะอ้างสิทธิ์ว่าเงินฝากอยู่ในประเทศของตัวเองก็ประกาศยึดนะครับแต่ในทางกลับกันยิ่งทำลักษณะเช่นนี้นะครับเกมการเมืองยิ่งเปลี่ยนแปลงไปสิ่งที่เราเห็นก็คือมาตรการการคว่ำบาตรที่มีความตั้งใจที่จะให้ดำเนินการทำในตอนนี้ นะฮะโดยเฉพาะเรื่องของพลังงานไม่ว่าจะเป็นแก๊สและน้ำมันจนถึงขณะนี้ยังคงไม่ประสบความสำเร็จคำขู่ของฝั่งสหภาพยุโรปถูกตอบกลับ ถูกตอบโต้ จากฝั่งของรัสเซียด้วยการให้ซื้อน้ำมันเป็นเงินรูเบิลแล้วก็ระงับการขายน้ำมันในหลายๆประเทศนะครับที่เป็นศัตรูนะครับที่สำคัญไปมากกว่านั้นกำลังจะตัดเสบียงในฝั่งของสหภาพยุโรปซึ่งจำเป็นจะต้องใช้ของยูเครนเป็นขออภัยใช้ของรัสเซียเป็นสำคัญ มาตรการเหล่านี้ที่กำลังเกิดขึ้นสหรัฐอเมริกาทำได้เพียงยื้อสงครามให้ยาวที่สุดเพราะเขาประเมินว่าการยื้อสงครามให้ยาวที่สุดจะส่งผลทำให้สหรัฐอเมริกาได้ขายอาวุธมากขึ้นนะครับที่สำคัญไปนั้นก็จะส่งผลทำให้การกระตุ้นเศรษฐกิจของประเทศได้ดีขึ้นกว่าเดิมเกมนี้ยาวฮะแต่ละฝ่ายในเชิงยุทธศาสตร์ทางการเมืองการปกครองก็ อาศัยวันที่เก้านะครับพฤษภาคมเป็นวันครบรอบชัยชนะสงครามโลกครั้งที่สอง เป็นการส่งสัญญาณทางการเมืองเพื่อทำการเผชิญหน้าอย่างเต็มรูปแบบนั่นหมายความว่าในเดือนพฤษภาคมนี้จะมีการแตกหักกันต่อเนื่องแน่นอนนี่คือเรื่องราวของการต่างประเทศเข้าใจการต่างประเทศก็จะเข้าใจประเทศของเราขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทอดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
อย่าลืมกด ซับสไครบ์ และกดกระดิ่งด้วยนะคะ
ที่นี้คือแหลมทองทรัพย์เนืองนองของเราเผ่าไทย ได้นาเขียววิไลประชาไทยรักเพียงชีวา ศาสนาดังฝนช่ำพุทธธรรมน้อมนำสุภา อีกองค์พระราชาขวัญชีวาฟ้าเบิกบานสุขสรานชีวีชาติเรามีเสรีมานานแต่มีคนใจพานคิดรุกรานแผ่นดินแดนไทยอย่าให้มันราวีอย่าให้มีปวงภัยอธิปไตยของเราไทยใครอย่ารุกราน หากแม้นใครแฝงเข้าพ้องไทยเราก็คงแหลกลานอกตรมน่าสมสารสุขสรานมาลายไปสิ้น ต้องรักในเสรีสามัคคีรักแดนแผ่นดิน ตั้งใจหาทำกินทรัพย์ในดินฟ้าประทาน
สุขสราญชีวีชาติเรามีเสรีมานานแต่มีคนใจพาลคิดรุกรานแผ่นดินแดนไทยอย่าให้มันราวีอย่าให้มีปวงภัยอธิปไตยของเราไทยใครอย่ารุกราน เหล่าร้ายลัทธิชั่วแสนเมามัวมิพึงต้องการหากใครไม้ร้อนรานเหล่าคนพาลนั้นจงระวัง จะพร้อมกันรุกไล่ของเราไทยทุกคนเกลียดชัง พึ่งรวงหวงรวงรังเหมือนดังเราหวงแผ่นดิน สุขสราญชีวีชาติเรามีเสรีมานานแต่มีคนใจพาลคิดรุกรานแผ่นดินแดนไทยอย่าให้มันราวีอย่าให้มีปวงภัยอธิปไตยของเราไทยใครอย่ารุกราน เหล่าร้ายลัทธิชั่วแสนเมามัวมิพึงต้องการหากใครไม้ร้อนรานเหล่าคนพาลนั้นจงระวัง จะพร้อมกันรุกไล่ของเราไทยทุกคนเกลียดชัง พึ่งรวงหวงรวงรังเหมือนดังเราหวงแผ่นดิน สุขสราญชีวีชาติเรามีเสรีมานานแต่มีคนใจพาลคิดรุกรานแผ่นดินแดนไทยอย่าให้มันราวีอย่าให้มีปวงภัยอธิปไตยของเราไทยใครอย่ารุกราน สุขสราญชีวีชาติเรามีเสรีมานานแต่มีคน
ใครผ่านคิดรุกรานแผ่นดินแดนไทยอย่าให้มันราวีอย่าให้มีปวงภัยอธิปไตยของเราไทยใครอย่ารุกราน อย่าให้มันราวีอย่าให้มีปวงภัยอธิปไตยของเราไทยใครอย่ารุกราน